เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมคริษฐ์ ปานเนียมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากพรรคประชาชนครับผมมีเรื่องหารือปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากของจังหวัดตากครับพื้นที่อำเภอสามเงาและตำบลแม่สลิดดังนี้ครับ1โครงการขุดลอกแม่น้ำวังครับ ขอสไลด์ได้เลยนะครับในพื้นที่จังหวัดตากนะครับที่กรมเจ้าท่าได้ของงบเข้าไปนะครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วก็ถูกตัดไปปีหน้าก็จะขอเข้าใหม่นะครับขอสำนักงบประมาณนะครับได้โปรดเห็นใจพี่น้องประชาชนจังหวัดตากนะครับอย่าไปตัดเขานะครับประชาชนเดือดร้อนจริงๆนะครับต่อมานะครับโครงการประตูระบายน้ำคลองตาไหลนะครับมวลน้ำมามากกว่าขนาดที่ประตูรองรับได้ ชลประทานตากร้องของงบเข้าไปเพื่อขยายนะครับขอท่านอธิบดีนะครับได้โปรดเห็นถึงความสำคัญครับจัดงบประมาณลงมาให้ด้วยนะครับ3ถนนเลียบคลองตาไหลนะครับเส้นต่อกัน พังแล้วพังอีกนะครับน้ำท่วมรอบก่อนจนรอบนี้ขาดไปแล้วเมื่อวานนี้เองนะครับหลังน้ำลดขอเร่งจัดงบประมาณมาซ่อมแซมด่วนครับอย่าปล่อยให้ทิ้งเหมือนทุกปีนะครับถนนเส้นนี้ประชาชนใช้สัญจรทุกวันครับเดือดร้อนครับ4ครับคันดินโค้งน้ำหลังเมรุวัด บ้านวังโพครับปั้นคันดินเสริมทุกปีน้ำมาพังทุกปีนะครับกรมโยธาของงบไปก็โดนตัดอีก เห็นว่าจะขอใหม่ปี69นะครับชาวบ้านรอไม่ไหวครับของงบกลางหรือเงินเหลือจ่าย จัดสรรออกมาแทนได้หรือไม่ครับ5ครับไล่ห้องได้งบมาทำเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับทำไปได้ไม่ถึงครึ่งวันนี้ 40% เมื่อวานนี้พังแล้วครับ6คันดินบริเวณหน้าวัดวังน้ำพึ่งวังพญาจันทร์นะครับเสริมดินแล้วเสริมดินอีกนะครับพังทุกปีกรมโยธาช่วยจัดงบมาทำให้มันแข็งแรงนะครับเปลี่ยนเป็นเขื่อนป้องกันตลิ่งหรือบล็อกแกเบียนนะครับหรือ เรียงหินก็ได้ครับให้มันแข็งแรงใช้งานได้จริงๆนะครับ7นะครับ แนวผันน้ำพื้นที่ระหว่างหมู่1กับหมู่10บ้านแม่สลิดเป็นจุดที่โค้งแม่น้ำปิงและวังนะครับอยู่ใกล้กันนะครับมีระยะห่างเพียง128 เมตรเท่านั้นชาวบ้านยินยอมยกที่ดินให้รัฐ สามารถเข้ามาทำดำเนินการได้เลยก็ขอหน่วยงานนะครับ จัดสรรงบประมาณเข้ามาเพื่อศึกษาออกแบบแล้วก็มาสร้างให้เพื่อการระบายน้ำแล้วก็สามารถใช้งานในช่วงแล้งได้ด้วยนะครับทั้งหมด7ข้อนี้สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบริเวณท้ายน้ำวัง75 กิโลเมตรได้นะครับก็สุดท้ายครับการเยียวยาและการซ่อมแซมรวมไปถึงเงินชดเชย เรื่องของความเสียหายต่างๆนะครับรีบอนุมัติชดเชยอย่าให้เหมือนปีที่แล้วนะครับที่กว่าจะได้ก็ครบปีพอดีนะครับขอบคุณครับท่านประธาน